สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ แฟนเพจ Facebook ในนามของความสงบเรียบร้อยได้โพสต์บันทึกของทนายจากการที่ไปเข้าเยี่ยม4แกนนำ ม็อบราษฎร ประกอบไปด้วยเพนกวินพริชชิวรักษ์ อานนท์นำพา ปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือว่าหมอลำแบงค์แล้วก็อีกคนก็คือสมยศพฤกษาเกษมสุข ขณะนี้ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหลังจากที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว รายละเอียดเนี่ยนะครับก็บอกว่า 15/02/64 เรือนจำพิเศษกรุงเทพ พี่สมยศหลังจากศาลไม่อนุมัติประกันตัวถูกส่งตัวไปถึงเรือนจำห้อง 7 ทั้งถูกขังในห้องกักกันโรคขนาด 5x15 เมตรรวมกับผู้ต้องขังคดีอื่นๆจำนวน 25 คนรับผ้าห่ม 3 ผืนใช้ปูนอนหมอนแล้วก็ห่ม พริษน้ำหนัก 95 กก.ก็คือ 95 กิโลกรัมนะครับใช้ชีวิตยากลำบากตั้งแต่เสื้อผ้าไม่มีขนาดที่เท่ากับร่างกายใช้ชีวิตยากลำบากในการนั่งกินอาบน้ำขับถ่ายเนื่องจากในห้องขังมีห้องน้ำห้องเดียวห้องน้ำหัวโผล่ทำให้พริษทุกข์ทรมานจากการขับถ่ายอาบน้ำเครียดต้องนอนพื้น สมยศนอนผ้าห่มผืนเดียวปวดหลังมากหัวเข่าเสื่อมยากลำบากทรมานกับการนั่งพื้น อานนท์ยังไม่สามารถสั่งอาหารกินเองได้กินวันละ2 มื้อไม่คุ้นเคยอาหารการกิน ปฏิวัติถูกคดี112ไม่เป็นธรรมทำให้เศร้าร้องไห้หวังว่าจะได้พูดเรื่องราวของเขาให้ศาลฟัง ไม่ว่าจะเจอกับความยากลำบากแต่มีกำลังใจเต็มที่ที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมและเสรีภาพอย่างถึงที่สุดนะครับ นี่ก็เป็น Facebook เนี่ยนะฮะที่ ชื่อว่าในนามของความสงบเรียบร้อย ได้โพสต์กันเอาไว้ เป็นความเคลื่อนไหวของ4แกนนำ ที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ การอยู่ในเรือนจำ ไม่สุขสบายแบบอยู่ด้านนอกอย่างแน่นอนเรื่องของอิสระเสรีภาพก็ถูกจำกัดด้วยพื้นที่ ที่คับแคบจำนวนผู้ต้องขังนั้นมากกว่าพื้นที่ที่มีอยู่การใช้ชีวิตอย่างอื่นการกินการนอนเลือกกินไม่ได้นะครับอยู่ที่ว่าเรือนจำนั้น จัดอาหารอย่างไรให้ ในปัจจุบันนั้นยังโชคดีนะครับที่ ถ้าใครมีเงินหน่อยก็สามารถที่จะสั่งอาหาร พิเศษจากเมนูที่ปกติเนี่ยนะครับที่ควรจะได้รับ ก็ได้ นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นก็ต้องกินข้าวแดงแกงร้อนที่เขาบอกว่าอยู่ในเรือนจำกินข้าวแดงแกงร้อนที่ เขาจัดหาให้การนอนก็เช่นเดียวกันนะครับ จะนอนห้องแอร์ มีที่นอนมีผ้าห่ม ก็คงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับถามว่าการไปอยู่ในเรือนจำ แล้วโอดครวญว่า ยากลำบาก นะครับ ต้องทุกข์ทนทรมาน ก็รู้อยู่แล้ว ถ้าอยู่แล้วสุขสบายกินข้าวฟรีอาหารการกินดีที่หลับที่นอนดี ก็คงมีคนอยากจะเข้าไปอยู่ในคุกอีกมากมาย แต่นี่ถามว่า เพราะในคุกมันยากลำบาก ในเรือนจำมันยากลำบาก ก็เลยไม่มีใครอยากจะเข้าไปใช้ชีวิตที่นั่น แต่ว่า บรรดา 3-4 คนที่ว่านี้ ก็ถามว่าจะโทษใครล่ะครับ เมื่อตัวเองนั้น กระทำมีพฤติกรรม ที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย ก็เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ในการที่จะต้องดำเนินคดีกับพวกคุณ นะครับ ก็โทษใครไม่ได้ ทั้งหมดทั้งมวล ต้องโทษตัวเอง เพราะทุกอย่าง กระทำด้วยตัวเอง ไม่ต้องมากล่าวหาว่าถูกกลั่นแกล้งไม่ต้องกล่าวหาว่า ขาดความยุติธรรม นะครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ดังนั้น จะได้รู้นะครับว่าการไปสัมผัสกับชีวิตที่อยู่ในคุกนั้น ไม่ได้สุขสบาย ต้องบอกว่า นี่แหละนะฮะ ไม่รู้จะร้อง บอกกับใคร เพราะทุกอย่าง เกิดจากพฤติกรรมของตัวเองทั้งสิ้นครับ